ครับสองผลงานก่อนล่ำจะคอยเข้าสู่รูปแบบงานโชว์เต็มรูปแบบของโลกหลานอีสานนครศิลป์เสียงปรบมือให้อีหลาหน่อยนะครับ โอ้ยเอาอีหลาแนะนำเนื้อแนะนำตัวจักหน่อย
สวัสดีค่ะ น้องเอแคร์พิมพ์แพงรักจ้า
น้องเอแค่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุแปดปีค่ะ
อายุแปดขวบแล้ว อีหลาเป็นคนจังหวัดไหน
พ่ออยู่จังหวัดอุดรจ้าแม่อยู่จังหวัดขอนแก่นจ้า
โอ้คนอุดรขอนแก่นลูกเกิงเอาเมื่อนี้มาฝากอีพ่ออีแม่นาหานผลงานก่อนล่ำอย่างแน่ ทำได้บ่
เพลงหัวใจบั้งไฟเสียละกาฮักอายผ้าเด้งดึงจ้า
ครับสองผลงานก่อนล่ำเอาอาจารย์เฮ้าสองผลงานเพลงก่อนตีสิก่อนสุดแบบงานโชว์ครับ
สาวยโสธรใจคำพองยืนน้ำตาไหล เธอเดินทางได้ปีไกล งานบุญบั้งไฟที่มาส่วนเด แงนบางองหน้าคือโอนอยู่หันกาแต่บ่เห็นแฟนอยากรู้หัวใจ ไปบังไฟแสนตกลงดินแกน เด็กไอ บังไฟ
เอาลุกขึ้นเยอะลุกขึ้นย้อนลุกขึ้นฟ้อนน้ำอีหลาหน่อยหนาหานเด้อพี่น้องเด้อ
อ่อนมือเดินยามฝนตก น้องได้ยืนสะอื้นจนจะยืนเอาคักแน่นอนบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอพอหรือโตน้องบ่เจ้าหกต่อตาละลอลอลอบ้านน้องคนหองแค่ตัวจอดบังไฟแสนน้องได้ยืนพองเงียนแต่มันเป็นเพื่อนของที่บ้าน เสือบ่ได้สาวใจอ่อนคำว่าจาทำให้หน้าบ้าน บอกสัญญา ให้เขาถือสกา อีเฮียงดัง ดัง ดังดังกะละว่าดังดังที่บ้านลูกบ้านคนมีสานันดังดังตับที่บ้านลูกบ้านคนมีสานันที่พุ่มหันยางไฟแตกอยู่หันก็เลยยังสาสายคือจังอายอยู่ใส่ตั้งใจเจ็บทั้งหลายก็ละกากะลาที่ได้ลืมว่าคือของน้องของของของเบิ่นก็กระเทินอย่าเว้าอีนางเฒ่าห่วงหายเห็นบังไฟเสียนน้ำตาลสามสองหนึ่งไป ยามหูหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลมแต่ละลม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 ตีฝ่าดังมาทั้งทุ่งแต่ละลอยลอยไปตกใจให้อายลูกยังใส่เดียวเอาเฮียดมลงละลง บ่สมคำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยโสเย็นหัวเย็นหัว เห็นพี่น้องเสิร์ชกับพ่อเด้อ ใจสะเอิญบ่มีมังหอน ทั้งหัวเดใจนา ถ้าจะกายอยู่ใจกลางตอนเตียง บ่เห็นแฟนคนเก่าคนเก่าใจเหงาตาเขามันหวนใจเหงาตาเขามันหวนที่ใส่ละครเล่เล่เล่ลงใจเหงาของพี่ของน้องของน้องละกังน้องกังน้องจะต้องก่อนไปส่งเสียงอยากลงเสียงว่าใจบ้านน้องถูกใจบ่บังไฟแสนสวยให้ไปอยู่ตั้งใจของอายตั้งหัวใจใจให้มันซ้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมเลย
เอาไปวนกันต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงครับ
ตามหาง่ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นก็บอกว่าเห็นที่ชายน้องเจ็บใจหลายไปสอบอยู่ใส่บ่เห็นอายมาบ้านที่ถึงน้องใจยากตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้ากันยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเด้เด้โจนมายามเด้นะก็ได้กอดถ้าบ่เห็นคนมาพออายมาหลอกให้น้อยอยู่กัน อยู่กันใส่เดือนะกันอยู่กันใส่เดือก็เลยมาเจออยู่กันเด้งดึงอะไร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 ดึง ตกตะลึงไอ้มีผู้แล วกูแล้วกูแล้วกูแล้วเอ้ยแสวมีบ่เศร้าเอ็มในเราเข้ามา น้องที่กูอยู่กับเก่งนึงตะลึงเอามา อยากเจอบ่เห็น บ่เห็นอาย ตามหาเงยว่างานบ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นก็บอกว่าเห็นดีใจน้องเจ็บใจหลายก็สงสัยบ่เห็นได้มาบ้านที่จริงน้องก็อยากตามหาเดี๋ยวไปทางทิศทางก็ทำยามหาบ่พอ เจ็บใจหลายเด้คนมายามเด้แล้วก็แก้คอถ้าบ่ยินมันมาบอก มาโลดไปน้อยอยู่ทาง นัดกันอยู่กลางไส้ นัดกันอยู่กลางไส้เด้อก็ได้มาเจออยู่ข้างดิ อะไรนึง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  ลงตาเงยไอ้มีผู้แล้วผู้แล้วเอ้ยผู้แล้วผู้แล้วเอ้ยแสวมีบ่เศร้าเอ็มให้เราเข้ามา นอนที่กูอยู่กลางเก่ง มาลึงเอามา สัญญาเจอบ่เห็น บ่เห็นได้
สวดสวดจักบาทนะครับโอ้ยตาสะอ่อนอีหลาหน่อยนะครับ
ค่ะ
เอาอีหลาเขาพักผ่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องแน่โอ้สะอ่อนแต่นออีแม่เพื่อนให้ค่าเทอมหลายแต่ว่า <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนานาเวทีจักรอบหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาให้ทิปหนูวันนี้นะคะ
เอ้ยสะอ่อนเอาอีหลาเขาพักผ่อนทางนี้เด้อ ขอบ